ในช่วงเวลาที่ดี ในสิ่งที่เรามีกัน ที่ยังเป็นรอยยิ้มของทุกวันที่ยังคงชัดเจนในใจ
ขอบคุณที่คอยประคอง ที่โอบกอดฉันไว้ ที่กุมมือฉันเดินไป ในหัวใจของเธอ
ในทุกเรื่องราวไม่ว่าร้ายหรือดี ยังมีภาพเธอในทุกวินาที
นานเท่าไรไม่เคยลบเลือนมาจนวันนี้
ยังอยู่ในหัวใจ เก็บไว้ทุกภาพจำความงดงามที่มียังอยู่ตรงนี้ยังอยู่กับฉันเหมือนเคย
ได้อยู่ข้างๆกัน อยู่ในชีวิตเธอ ฉันมีความหมายเหลือเกิน เธอยังเป็นความสวยงามของฉันเสมอ
คงมีเพียงคำเดิมๆอยากให้เธอได้ฟัง ให้เธอได้รู้เช่นกันว่าฉันน่ารักเธอ
ในทุกเรื่องราวไม่ว่าร้ายหรือดี ยังมีภาพเธอในทุกวินาที
นานเท่าไรไม่เคยลบเลือนมาจนวันนี้
ยังอยู่ในหัวใจ เก็บไว้ทุกภาพจำ ความงดงามที่มียังอยู่ตรงนี้ ยังอยู่กับฉันเหมือนเคย ได้อยู่ข้างๆกัน อยู่ในชีวิตเธอ ฉันมีความหมายเหลือเกิน ที่ยังเป็นความสวยงามของฉันเสมอ
ยังอยู่ในหัวใจ เก็บไว้ทุกภาพจำ ความงดงามที่มียังอยู่ตรงนี้ ยังอยู่กับฉันเหมือนเคย ได้อยู่ข้างๆกัน อยู่ในชี วิตเธอฉันมีความหมายเหลือเกิน ที่ยังเป็นความสวยงามของฉันเสมอ
เธอจะเป็นความสวยงามของฉัน เสมอ
เย้ ยินดีต้อนรับทุกคนสู่รายการ แหกปากแหกคอก น่ารักมากนะคะ ก็ อี พี นี้เป็น อี พี ที่รู้สึกว่าชุ่มชื่นหัวใจ เพราะว่าจริงๆเด็กกลุ่มนี้นะคะ เป็นเด็กที่กลุ่มแรกแล้วก็กลุ่มสุดท้ายที่มีโอกาสได้ทำงานภาพยนตร์ร่วมกัน ก็เลยอยากจะให้ซิงเกิลเนี้ยชวนเด็กๆมาจอย แล้วก็เก็บมันไว้เป็นความทรงจำอ่ะทุกคนอาจจะงงใช่ไหมว่าเด็กๆ ตอนแรกแต่งชุดนักเรียนทำไมตอนนี้ถึงชุดแบบว่า แปลกประหลาดมากเวอร์ จริงๆเรามีคอนเซปต์นะคะ เราก็บอกเด็กๆว่าอยากให้เขามองตัวเองว่าอีก ยี่สิบ ปีข้างหน้าเขาจะเป็นยังไง คือจริงๆอ่ะมันอาจจะไม่เกิดขึ้น หรือมันอาจจะเกิดขึ้นก็ได้ แต่ว่าเราอยากให้ผลงานชิ้นนี้มันได้เข้าไปอยู่ในความทรงจำจริงๆ คือคิดคิดไปเนาะ สมมติว่าอนาคต ยี่สิบ ปีอะไรเงี้ย เรามีโอกาสได้กลับมาดูผลงาน คิดว่ามันอาจจะให้แรงบันดาลใจ ให้กำลังใจหรือให้ความทรงจำดีๆอะไรสักอย่างให้พวกคุณไม่ว่าณโมเมนต์นั้นน่ะจะอยู่ในช่วงเวลาไหน ก็มีคลิปนี้มีเพื่อนกลุ่มนี้ มี passion มีพลังณห้วงเวลานี้นะคะทำให้คุณแบบมีกำลังใจแบบว่าสู้ต่อไปในวัยวัยกี่ปีนะ อีก ยี่สิบ ปีพวกคุณจะอายุเท่าไหร่
สามสิบแปด
อ่ะสามเจ็ด สามแปด ประมาณนี้ ก็ก็เป็นวัยที่น่าจะต่างจากตอนนี้เนาะ เพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะคะ ก็เดี๋ยวจะให้เด็กๆเนี่ยแนะนำตัว แล้วก็บอกซิว่าชุดที่เราใส่มาหรือว่าจินตนาการที่เรามองตัวเองอีก ยี่สิบ ปีคืออะไร เริ่มจากครูก่อนก็มองว่าอีก ยี่สิบ ปีแล้วเราอาจจะมีชีวิตที่สงบสุขเรียบง่าย แล้วก็แต่งตัวสบายๆ แต่ตอนนี้ค่อนไปทางร้อน เพราะว่าห่มผ้ามาทั้งวันก็ไปขโมยชุดคุณแม่มา ก็คิดว่าอีก ยี่สิบ ปีที่ทุกอย่างเปลี่ยนไปสิ่งหนึ่งที่ยังเหมือนเดิมก็คือผมม้าคาดหวังแค่นี้ ตาเราบ้างแนะนำตัวหน่อยค่ะ แล้วก็บอกซิว่าเรามาในธีมชุดอะไร
ครับผมสวัสดีครับผมชื่ออะตอมนะครับแล้วก็วันนี้ผมมาในธีมบ้านสวนนะครับเพราะว่าผมอยากจะมีบ้านสวนเป็นของตัวเองนะครับผม
สวัสดีค่ะ ชื่อเอเทนนะคะ ก็อีก ยี่สิบ ปีคิดว่าอยากจะเป็นศิลปินนะคะ อยากจะมีโอกาสได้จัดแสดงผลงานศิลปะของตัวเอง อาจจะไม่ใช่แค่รูปวาด อาจจะเป็นแบบว่าภาพถ่ายหรือว่าภาพยนตร์สั้นค่ะ
สวัสดีค่ะ ยีนค่ะ วันนี้เรามาในธีมเจ้าของคาเฟ่แมวค่ะ ซึ่งคิดไว้แล้วว่าจะตั้งชื่อแมวว่าอะไร กังฟูค่ะ ตัวเดียวที่คิดออก
สวัสดีค่ะ ชื่อน้องเจนค่ะ ก็คือวันนี้มาในธีมนางแบบค่ะ ซึ่งด้วยความที่ตอนเด็กๆเนี่ย คือที่บ้านเราอะชอบแซวว่าหุ่นแบบเนี้ยจะโตไปเป็นนางแบบหรือเปล่า เราก็เลยคิดว่าเออ
ไหนโชว์สิคะ ลองยืนสิคะพูดยังไง
นี่
สุดมาก
มิสแกรนด์นครพนม
ด้วยความที่เราก็คิดว่าในอีก ยี่สิบ ปีข้างหน้าเนี่ย เราอาจจะโตไปเป็นนางแบบจริง ๆ ก็ได้ก็เลยเอาอาชีพนี้แต่งตัวแบบนี้ค่ะ
อืมอืม โอเคค่ะได้ อุ๊ย อันนี้ขอเดาว่าเป็นผู้จัดการอะไรหรือเปล่า เป็นผู้จัดการบริษัทอะไรหรือเปล่า
อืมโอเคนะครับสวัสดีครับผมชื่อสามนะครับวันนี้มาในธีมคนขับรถนะครับผม
การอะไรหรือเปล่า เป็นบขับรถให้ใครทำไมคุณแต่งตัวแบบว่า ดูแบบเรียบร้อยเท่อะไรเงี้ย
เอา คนขับรถให้ประธานบริษัทไงประธานบริษัทอยู่แถวนี้แหละ
เนอ โอเค
โอเคครับ
ครับ
อันนี้อันนี้คุณต้องพูดดีๆนะอันเนี้ย
ครับ สวัสดีครับ ผมไตเติ้ลครับอ่าวันนี้แต่งตัวเป็นข้าราชการครูครับ โดยมีไอดอล
มีใครเป็นไอดอลนะคะ
ครูสุรชัย
แล้วผมที่นั่งตรงนี้ไม่เป็นไอดอลอะไรเลย
ครับ สวัสดีครับผม ผมชื่อโฟร์โมสนะครับ สิ่งที่แต่งตัวมาวันนี้คือ จริง ๆ แล้วผมคือประธานบริษัทครับ นะฮะ
ครับสวัสดีครับผมแมมมอนนะครับก็วันนี้ผมมาในธีมศิลปินครับผมผมจริงๆโตไปอยากเป็นศิลปินเพลงครับแต่ว่าก็ก็มีความคาดหวังว่าตัวเองจะใช้ชีวิตแบบศิลปินไม่จำเป็นต้องทำเพลงทำ art อะไรครับผมแต่อยากใช้ชีวิตแบบมีสีสันครับขอบคุณครับ
สวัสดีครับผมซิมครับตอนนี้มาในชุดแบบ Big Muscle ครับ
คุณคุณโชว์หน่อยได้ไหมคุณยืนขึ้นโชว์หน่อยได้ไหม แล้วอีกยี่สิบปีข้างหน้าคุณมองว่าคุณจะทำอะไรอยู่ตอนนั้น
น่าจะเป็นเทรนเนอร์ตกอับคนหนึ่งครับ
เฮ้ยทีเนี้ยคอนเซปต์รายการเราคือแหกปากแหกคอกจากที่เราแหกปากกันเสร็จแล้วครูก็เลยอยากจะถามว่าเออในชีวิตเนี้ยอายุ สิบเจ็ด สิบแปด ปีของเราเนี่ยเราเคยทำอะไรที่เรารู้สึกว่าโอ้โหเหตุการณ์เนี้ยฉันแหกคอกสุดๆเลย ไหนๆก็ส่งไปที่คุณครูหน่อยอะส่งไปที่คุณครูอ่ะ
อุ้ย เรื่องนี้ตอนนี้ยังไม่มีแต่มีมีแล้วเรื่องนี้เป็นเรื่องช่วงประมาณมัธยมเป็นเรื่องที่แบบว่าไปหลอกคนในเกมเราหลอกว่าเราเป็นผู้หญิงแล้วก็เกมนั้นชื่อ Speed Drifter ใช่แล้วมันมีแต่งหญิงได้ก็ผมก็แต่งหญิงแล้วมีคนนึงผมไม่รู้ว่าเขาจะดู
อย่าบอกว่ามีคนมาชอบคุณ
อุ้ยชอบใน character ตรงนี้เลยผมชื่อโอมินโอนะครับแล้วคนที่มาลงผมอะชื่อคิงอะไรนี่แหละเออ
แต่คุณหลอก
ผมก็แต่งงานกับเขาปีหนึ่งใช่ใช่ผมคุยกันเป็นแฟนเลยแต่ผมไม่เคยแลก Facebook ไอ จี กันผมขอโทษนะผมรู้ว่าคุณจะแต่งงานใหม่แล้วผมผมเข้าไปดู Speed Drifter อีกทีคุณแต่งงานใหม่ไปแล้วแต่คุณไม่ออนไลน์แล้วผมก็เข้าใจแต่ผมขอโทษจริงๆ
อ่า
อืม
เรื่องอะไรกันวะเนี่ยแต่ละคนน่ารักอ่ะอ่ะต่อต่อต่อน้องเจนอ่ะน้องเจน
เรื่องที่แหกปากแหกคอกสำหรับหนูก็คือการตัดสินใจเข้าชุมนุมภาพยนตร์สั้นและการละครคุณคือดวงใจค่ะ คุณคือดวงใจ
ยังไงอ่ะเล่าที่มาที่ไปทำไมรู้สึกว่ามันแหกคอกล่ะ
ก็คือตอนเด็กๆอ่ะเราเป็นคนที่ใส่ใจเรื่องการเรียน
อืม
ก็มีทำกิจกรรมบ้างนิดหน่อย แต่แบบหมายถึงว่าที่บ้านเขาก็จะมองว่าเราเป็นเด็กเรียนมาตลอด เราก็จะต้องขึ้นมปลายเนาะขึ้นมสี่เป็นช่วงที่จะต้องค้นหาตัวเองแล้วว่าอาจจะเรียนอะไรต่อในสายมหาลัย ซึ่งประสบการณ์ที่ได้จากชุมนุมเนี้ยเออก็ทำให้หนูตัดสินใจได้ว่าจะเรียนในทางสายศิลป์
อ่า
ที่บ้านตอนนี้ก็มีแค่แม่กับพี่ๆที่รู้
อ่า
ก็คือ จะต้องไปคุยกับที่บ้านอีกทีว่าจะยังไงเขาจะตกใจไหมว่าเที่ย
อ๋อแสดงว่าเขาก็ไม่คาดคิดมาก่อน แต่วินาทีที่คุณได้มาร่วมในชุมนุม มันก็เปลี่ยนชีวิตคุณไปตลอดกาล แล้วตอนนี้ที่บ้านก็ยังไม่รับรู้ว่าใจเราเปลี่ยนไปแล้ว ไม่เหมือนเดิมแล้ว
ใช่
ขอโทษทางบ้านด้วยนะคะ ที่ทำให้ใจน้องเจนเปลี่ยน แต่ว่าครูเชื่อว่าเจนจะทำมันได้ดี นี่
ขอบคุณค่ะ
เอออ่ะ คนต่อไป เอาเป็นคุณสามต่อเลยละกัน
ครับผม
ค่ะ
ของผมเรื่องแหกข้อของผมนะครับก็คือการได้เข้าชุมนุมภาพยนตร์สั้นและการละครเหมือนกัน
อ่ะแต่ต้องเมาต้องเมาจริง
อ่าต้องแบบ โอ้ตอนแรกแหกจริงแหกแบบทำเรื่องแรกๆมาจนถึงจุดนี้ได้นะครับผม
คุณพูดเลย คุณไม่ต้องเกรงคุณพูดเลย หมายความว่าไงคือพอเข้ามาแล้วลองได้ทำหนังจริงๆอะตอนนั้นอะภาวะที่เกิดขึ้น
ก็ คือได้เข้ามาปุ๊บก็ตอนแรกคิดว่าเฮ้ยจะไม่ได้ไม่ได้แบบใหญ่ขนาดนี้นะใหญ่มากเลยนะสำหรับเรามันใหญ่จริงๆแต่เดี๋ยวอาจจะซ้ำกับเจนผมมีเรื่องแหกคอกอีกเรื่องหนึ่งมา
เออเออยังไง
เกิดเมื่อไม่นานแต่ผมขอไม่ลงรายละเอียดมากนะ
โอเค
คือตอนนั้นผมอะ
ผมลุ้นเนี่ย ผมลุ้นเนี่ย
เป็นตอนเช้าตอนจะเข้าแถวใช่ไหม ปุ๊บ
ยังไง
แล้วเพื่อนผมอะปวดเอ่อ
ท้อง
ช่วยเซ็นเซอร์ให้หน่อยนะครับ editor
เดี๋ยวผมจะเล่าต่อเองนะครับทุกคนเพื่อการเซ็นเซอร์ที่ง่ายขึ้น หลังจากนั้นนะครับสามเนี่ยก็ได้ชวนเพื่อนไปเข้าห้องน้ำนะครับเพราะว่าสามเนี่ยก็ปวดเหมือนกัน พอไปถึงห้องน้ำนะครับสามเนี่ยก็เลยให้เพื่อนเข้าห้องน้ำไปก่อนนะครับเพราะว่าสามยังทนไหวอยู่ แต่พอเพื่อนเขาเข้าห้องน้ำไปได้แป๊บเดียวนะครับสามก็เริ่มที่จะทนไม่ไหวเขาก็เลยไปขอให้เพื่อนของเขาออกมาจากห้องน้ำก่อนนะครับแต่มันก็เหมือนจะไม่ทันแล้ว และมันก็เลยเกิดเรื่องขึ้นคือ
ไม่ไหวแล้วจริงๆแล้วสักพักมันอุ่นมันอุ่นเลย
มันอุ่น
ครับผมสำหรับใครที่กินข้าวอยู่นะครับผมก็ขอแนะนำให้คุณกินให้เสร็จก่อนนะครับเพราะว่าหลังจากนี้
อย่าบอกว่าคุณ
ไม่ได้
เซ็นเซอร์ด้วยนะครับ แตก
ขี้แตก
อืม โอเค ก็ถือว่าเป็นเรื่องแหกปากแหกคอกของทุกคนเนาะ ก็ก่อนจบรายการนี้ดีกว่า ครูก็อยากจะพูดเพราะว่าถ้าไอ้แพลตฟอร์มออนไลน์มันยังไม่หายไป คลิปนี้มันก็จะยังอยู่เนาะ ประสบการณ์อย่างหนึ่งของครูคือ เวลาเด็กๆ ทุกคนนะอยู่กับครูทุกคนก็จะมี passion มีความฝัน แต่ทีนี้เวลาที่เราออกไปเดินสู่โลกความเป็นจริงอะหลายๆอย่างอะมันจะไปมันจะไม่เป็นแบบที่แกคิด แล้วบางทีเด็กๆอะจะชอบรู้สึก fail และไม่กล้ากลับมาหาครู เช่นแบบว่าเฮ้ยสมมติเนี่ยอยู่ในทีมเราทำนู่นนี่นั่น แต่พอเราเรียนจบไปจริง เรามันไม่ใช่เราคนเดิมที่เคยอยู่ในทีม แล้วมันจะเป็นเหตุผลให้คุณอะไม่กล้ากลับมาหาครู ครูก็เลยอยากจะบอกทางพวกเราแล้วก็เด็กๆที่ดูใน รายการอยู่ก็คือ จริงๆเหมือนเพลงเมื่อกี้ที่ครูเปิดแต่อาจจะฟังไม่ค่อยชัดมันบอกว่าเธอน่ะไม่ต้องเก่งกว่านี้ฉันก็รักเธออยู่แล้ว หมายความว่าตั้งแต่วันแรกที่เราเจอกันนะเราก็เจอกันบนความที่เราไม่มีอะไร ไม่รู้ด้วยซ้ำว่ามันจะเป็นยังไงต่อหลังจากที่คุณเจอดวงใจ ดังนั้นในวันข้างหน้าถ้าคุณจะไม่มีอะไรเลย เป็นแค่คนธรรมดาแล้วเดินมาซื้อชาเย็นที่ Foxspace ครูก็รักแล้วก็ support เราอยู่ดี ดังนั้นในอนาคตถ้าได้ไปตามความฝันก็ยินดีด้วย แต่ถ้าไม่ได้ไม่ต้องซีเรียสเลย ก็ยังอยู่ตรงนี้เหมือนเดิมนะคะ เธอน่ะไม่ต้องเก่งกว่านี้ฉันก็รักเธออยู่ดีนะคะ
แค่นี้ก็เก่งมากนะ เธอรู้ไหม อ๋อ โทษทีครับ
คือเพื่อนๆมอบให้สามเป็นตัวแทนของรุ่นในการพูด เพราะว่าพอจบคลิปนี้มันก็น่าจะปิดตำนานแก๊งเราแล้วล่ะ ตอนยังไม่ถ่ายคลิปเนี้ย ทุกคนก็เริ่มจางๆแล้วนะ มันก็เริ่มแยกย้ายแล้ว ก็มีโอกาสก็ดีใจได้กลับมารวมกันอีกครั้งหนึ่งก็เหมือนแบบให้ฝากอะไรหน่อย จะฝากถึงเพื่อนฝากถึงครูด้วยก็ได้อะไรเงี้ย เอาจริงจังเอาจริงจังแบบซึ้งเลยแบบซึ้งเลยอะ
โอเคครับ ผมก็ไม่มีคำพูดอะไรมากมายครับ แต่อยากจะขอขอบคุณทุกๆคนที่ได้มาเจอกันนะครับ แล้วก็ขอขอบคุณการเปิดชุมนุมนี้ ที่ทำให้รู้ว่ามันมีคำว่าที่สุดอยู่ข้างใน การได้มาเจอกันครั้งนี้ก็ อุ้ยทำให้รู้ว่าแบบ อุ้ยเจ๋งหมดทุกคนนี่นา เออ ก็รวมถึงเป็นการเปิดศักยภาพของตัวเองว่ามาทางนี้เราก็โอเค ผมก็ขอขอบคุณนั่นแหละครับ สั้นๆ ใช่ แต่รักเราไม่เคยเก่าเลย ไม่มีลืมเลือนครับผม ผมไม่มีจางหายแน่นอน
ค่ะก็ขอขอบคุณที่รับชมมากๆนะคะ ก็อวยพรให้พวกเราโชคดีกับเส้นทางที่พวกเราจะเดินต่อไป คลิปนี้มันมันอาจจะได้ดูช่วงต้นๆ แล้วพอคุณไปใช้ชีวิตอีกสัก ห้า ปี สิบ ปี เดี๋ยวมันจะกลับมามีความหมายอีกครั้งหนึ่งก็อย่าลืมกันนะคะสำหรับวันนี้ก็เอาอะไร <laughs> คุณ
อ๋อ ผมกลับมาดูในตอนโตผมอาจจะได้คำพูดในการอวยพรใหม่ๆครับ โอเคครับ
โอเคสำหรับวันนี้ขอบคุณทุกคนที่รับชมนะคะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ
อยู่ข้างๆกัน อยู่ในชีวิตเธอฉันมีความหมายเหลือเกิน ที่ยังเป็นความสวยงามของฉันเสมอ
เธอจะเป็นความสวยงามของฉันเสมอ